มา ต่อกันนะครับแผ่นที่3นะครับคราวนี้เราจะทำเป็น60 องศานะครับนะ มาขั้นแรกนะครับตอนนี้เราก็ตีกรอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราแบ่งครึ่งหน้ากระดาษนะครับวิธีการแบ่งครึ่งทำหลายรอบแล้วนะครับนะใช้45นะครับจากมุมล่างนะครับจากมุมล่างนะครับนะคราวนี้จะไม่ตีเส้นยาวแล้วนะครับจะมาตีเส้นไปปลายเอากะว่ามันจะมาตัดกันแถวเนี้ยนะครับนะมันจะได้ไม่ต้องเลอะนะครับนะอ่ะด้านนี้บ้างนะครับนะ นะครับโอเคพอดีเลยเห็นไหมครับที่เราขีดไว้นะครับนะ ที่เราขีดไว้ประมาณนี้นะครับแต้มมันแค่นี้พอโอเคนะครับเราก็ได้เส้นแบ่งครึ่งละ ปึ๊บแบบนี้ จำ45ได้ไหมครับว่า45เนี่ยนะครับเราเริ่มต้นยังไงนะครับ45เราเริ่มต้นด้วยการทำไงครับ เอาฉากปรับมุมนะครับนะ45นะครับ มาวางตรงมุมตรงนี้นะครับ ตรงมุมของงานเราแล้วเริ่มต้นนะครับนะคราวนี้เราต้องการแบบนี้ครับเราไม่ต้องการ45เราใช้45ไม่ได้เราต้องการให้เป็น60เราต้องการให้มันเป็น60นะครับเส้นค่อนข้างชัน60ผมถามว่าเมื่อกี้ผมอธิบายนักเรียนว่าการวัดเส้นเนี่ยนะครับ นะมันควรจะต้องตั้งฉากซึ่งกันและกันเมื่อกี้เราใช้45เขียนถูกไหมครับเราใช้เส้น45เขียนแล้วเราก็วัดบนเส้น45ได้เลยนะครับนะแต่คราวนี้เราจะเขียนด้วย60โอเคเรากางฉากปรับมุมมาที่60ก่อน เห็นไหมครับนักเรียนจะเห็นขีดตรงนี้นะครับระหว่างเลข3กับเลข0เลข6กับเลข0เนี่ยนะครับเราขีดแดงของเราเนี่ยนะครับมาทาบให้ตรงเลย นะครับมาทาบให้ตรงปึ๊บแบบนี้นะครับ นะครับ เราจินตนาการว่าเราต้องการแนวนี้ถูกไหมครับเราต้องการเส้นแนวนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องวัดตั้งฉากเราต้องวัดแนวไหนครับ เราต้องวัดแนวนี้ถูกไหมครับแต่เราวัดชันแบบนี้ได้ไหมครับไม่ได้นะครับ เราต้องการแนวนี้อันนี้คือ60ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องวัดด้วยแนวนี้ เห็นไหมครับมันจะทำไมกันพอดีมันจะเป็นตั้งฉากกันพอดี นะครับจะเป็นตั้งฉาก90พอดีนะครับนะให้นักเรียนจินตนาการแบบนี้นะครับเราต้องการเส้นแบบนี้ นะครับเราต้องการเส้นแบบนี้ตรงนี้คือ60นะครับเราต้องหมุนฉากปึ๊บแบบนี้ ถ้านักเรียนสับสนไม่ต้องกลัวครับนักเรียนเขียนเลยตรงนี้เรามีที่ว่างใช่ไหมครับตรงนี้เรามีที่ว่างนักเรียนเขียนเลยเฮ้ยฉันอยากได้แบบนี้เว้ยตรงไหนมันฉากวะปึ๊บเอาลองอันแรกก่อน มุมที่เกิดขึ้นตรงนี้ฉากไหมครับ ฉากไหมครับ มุมที่เกิดขึ้นตรงนี้มันฉากไหมครับ ไม่ฉากใช่ไหมครับ มุมไหนฉาก มุมนี้ไง ปึ๊บมุมนี้ฉากไหม อย่างนี้ได้ฉากไหมครับมุมนี้ฉากไหมอย่างนี้ฉากแล้วนะครับนะมันมีแค่นี้แหละครับมันมีแค่2มุมนี่แหละอันนี้เส้นที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนะครับนะ อันนี้เราก็ลองว่าเราจะวัดมุมไหนมุมอย่างนี้ไม่ฉากนะครับนี้ไม่ฉากนี้เป็นมุมแหลมนะครับถ้าฉากล่ะ นี่ต้องตัวนี้ นี่อันนี้ฉากนะครับโอเคป่ะนะเพราะฉะนั้นเราต้องลากเส้นล่างด้วยกี่องศาครับตรงนี้ก็คือเส้นนอนนะครับโทษอันนี้ก็คือมุมแหลมเล็กนะครับแหลมเล็กก็คือ30องศานะครับ นะถ้าอย่างนี้แหลมชัน นะครับเป็น60นะ ยิ่งใกล้90มากมันจะยิ่งชันมากนะครับเทคนิคการจำมีแบบนี้จริงแล้วนักเรียนไม่ต้องจำหรอกอ่านค่าเอาเลยนะครับนะ3โอเค ผมก็ต้องลากจากมุมเนาะนะครับเส้น30องศา เปิดมุม30องศานะครับนี่จากมุมนี้นะครับนะ แล้วก็ลากไปนะครับ โอเคเกือบลืมนักเรียนครับอันนี้ดูนิดนึง พอเราเปิดฉากปรับมุมไปแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ดูใหม่นะครับ ฉากมันขยับได้ครับ นักเรียนเห็นตัวน็อตไหมครับ นะครับมันขยับแปลว่าอะไรครับแปลว่าจำที่ผมพูดในคลิปแรกเลยได้ไหมครับว่า ไม่มีระยะจริงเกิดขึ้นจากการวัดเพราะว่าค่าอุปกรณ์มันจะ error แบบนี้แหละนะครับนะมันจะนิดนึงนะครับองศามันจะเบี้ยวนิดนึงนะครับตัวนี้ตัวขาวไม่ขยับนะครับแต่ตัวใสๆเนี่ยมันขยับนะครับนักเรียนดูจากน็อตเห็นไหมครับผมจะขยับช้าๆนะครับปึ๊บ เนี่ยนะครับมันจะขยับโอเค วิธีใช้งานคือ ให้นักเรียน กดมันลงมา แบบนี้นะครับ มันจะกึกแล้วมันจะหยุดตรงนี้นะครับนะกดมันลงมาแบบนี้นะครับพอไปทาบนะครับแล้วก็กดมันลงมานะครับ ถึงค่อยเขียนนะครับ ถ้านักเรียนปล่อยมันไปแบบนี้ เส้นมันจะเผยอขึ้นนะครับนะ พอนักเรียนวัดได้แล้วโทษนักเรียนขีดได้แล้วนักเรียนก็เหมือนเดิมครับเอาเจ้า ไม้บรรทัดมาตราส่วนสเกลของเราเนี่ยนะครับมาจิ้มเลยครับทีละเท่าไหร่ครับเท่าเดิม3 6 9อันนี้ผมขอโทษนะครับผมไม่สามารถจริงๆขาตั้งกล้องมันค้ำหน้าผมอยู่นะครับนะพอเสร็จปุ๊บพอได้ตามนี้ปุ๊บนะครับนักเรียนก็เอาเจ้าฉากปรับมุมเนี่ยกลับด้านนะครับนะตั้งขึ้นหมุนให้มันตั้งขึ้นให้ทำมุมฉากกับเส้นล่างของเรา ในขณะนี้นะครับมันตั้งฉากแล้วแต่ว่านักเรียนดูนะครับมันจะขยับได้นิดนึง เห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับมันจะมีขยับอยู่เห็นไหมครับเนี่ยนะครับมันจะขยับได้ให้นักเรียนดึงเข้าหาตัวแผ่นใหญ่ไว้นะครับอย่าปล่อยไปแบบนี้อย่าดันไปข้างนอกนะครับดึงเข้าหาตัวแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆเขียนครับเขียนตามจุดที่นักเรียนวัดได้อะแบบนี้ เข้าใจไหมนะครับ นะวิธีจับนะครับ อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูภาพกว้าง ก็คือ นี่นะครับ เจ้าฉากตัวนี้มันเผยอใช่ไหมครับมันขยับได้ใช่ไหมครับล็อกมันแน่นๆเลยครับ แล้วเอามือทับไว้แบบนี้นะครับเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยนะครับดึงมันกลับมาหาเรานะครับมันจะขยับแบบนี้อย่าโทษมันจะขยับนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะสัมผัสของนักเรียนได้ถ้าอันไหนไม่ขยับนักเรียนไม่ต้องพยายามทำให้มันขยับนะครับถ้าไม่ขยับอ่ะดีแล้วนะครับดีแล้วนะเนี่ยนะครับแล้วก็ลากนะครับเบาๆนะครับนะ เบาๆแบบนี้อันนี้ครูลากเพื่อเป็นตัวอย่างนะโอเค สิ่งที่เราจะได้นะครับ ที่ครูอยากจะได้จากนักเรียนนะครับคือตัวนี้ครับ นี่ อันนี้ครูทำเสร็จแล้วนะครับประหนึ่งว่าครูทำเสร็จแล้ว โอเคไหมนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับนะ ประหนึ่งว่า ครูทำเสร็จแล้วนะครับ โหเก่งจังเลยทำแป๊บเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับครูนั่งทำพอสมควรเลยนะครับนะโอเค ขออนุญาตติด กระดาษกาวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ อุ้ยโทษแม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอตัวกันเป็น เวลาจะติดเนี่ยติดงานที่เขียนไว้แล้วเนี่ยต้องละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องทาบเส้นตั้งเส้นนอนให้มันแทบทับกันเลยนะครับเวลาเขียนมาอีกรอบเนี่ยมันจะได้เป็นเส้นเดียวกันนะครับมันจะได้ไม่เพี้ยนมากนะครับนะ 100% มันไม่มีจริงอะครับนะโอเคนะครับผมติดไปเลยนะครับ ผมไม่ติดทับนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาตอนปลดออกอะนะครับ มันจะไปดึงอันล่างขึ้นมาก่อนแล้วทำให้มุมกระดาษเราขาดนะครับนะเสียงานเรานะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ ครูเนี่ยนะครับ เขียนมาสมมุติว่าฝั่งขวายังไม่เสร็จเนาะนะครับครูก็เขียนฝั่งนี้นะครับเสร็จละ ฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับวิธีการนะครับเอามือทาบนะครับแล้วก็ใช้กำลังนิดนึงดึงนะครับดึงเจ้าฉากปรับมุมเนี่ยนะครับนะดึงก้านของมันเนี่ยใบตัวนี้นะครับดึงเจ้าใบตัวนี้นะครับเข้าหาแล้วก็เขียนไปเรื่อยๆนะครับเวลาเขียนไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนจะมาจบแค่กึ่งกลางหน้าถูกต้องไหม กึ่งกลางหน้าถูกไหมครับอันนี้เนี่ยนะครับอันนี้ที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับคืออะไรครับ คือแนวที่ครูวัดไว้นะครับจุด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 วัดจนมาจบตรงนี้ จนมาจบตรงนี้ละเห็นไหมครับมาจบตรงนี้แปลว่าอะไรครับครูไปต่อไม่ได้ละ ถูกไหมครับไปต่อไม่ได้ละ ครูต้องทำไมครับ กลับเซตโทษกลับเจ้าฉากปรับมุมเนี่ยนะครับจากเส้นสุดท้ายเนี่ยนะครับนะตรงนี้ใช่ไหมครับจากมุมเนี่ยกลับมาเส้นสุดท้ายปึ๊บแบบนี้นี่จากมุมเนี่ยนะครับ แล้วมันลากมันกลับลงมาหาตรงนี้ นะครับเป็นเส้นล่างเบาๆเห็นตรงนี้ไหมครับแล้วครูก็ทำไมครับจิ้มต่อไปวัดต่อไปแล้วครูก็ลากเส้นตึ๊บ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 พอเสร็จมาด้านนี้ ครูพลิกนะครับพลิกเจ้าฉากปรับมุมตัวนี้นะครับกลับมาด้านนี้ ดูภาพกว้างนะครับพลิกกลับมาด้านนี้เห็นไหมครับปึ๊บ แล้วตรงไหนที่เป็นจุดตัด นะครับครูไม่ต้องวัดเลยนะครับครูไม่วัดเลยนะครับนะตรงไหนเป็นจุดตัดครูลากออกไปเลยเห็นไหมครับปึ๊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 บเห็นไหมครับเส้นมันจะตรงกันเลยนะครับตรงๆออกไป เช่นเดียวกัน มันจะมาจบแค่ตรงนี้ มันจะมาจบแค่เส้นกึ่งกลางหน้าของเรานี่ตรงนี้ถูกไหมครับแล้วตรงนี้ครูเอามาจากไหนล่ะ ครูเอามาจากไหนไอ้จุดพวกนี้เอามาจากไหนวิธีเดียวกับ45เมื่อกี้เลยครับ ถ่ายระยะออกมาครับ ดูนะครับ ปึ๊บ ถ่ายออกมานะครับ จากตรงไหนเอ่ย นี่นะครับ จุดนี้เห็นไหมครับตรงกับอะไรครับตรงกับเส้นนี้ แต่เรามีเส้นนี้ไหมมีเส้นตรงกลางมันไหมไม่มีจุดนี้ตรงกับเส้นนี้นะครับนี่เราถ่ายออกมาปุ๊บเอาไปทาบและจุดทาบและจุดทาบและจุดนะครับจุดพวกนี้เกิดขึ้นก่อนนะครับแล้วถึง พลิกเจ้าฉากปรับมุมตัวนี้ นะครับพลิกเจ้าฉากปรับมุมตัวนี้นะครับแล้วก็ไล่ทำไมครับ ไล่เขียนนะครับไล่เขียนขยับนะครับเวลาเขียนเส้นเอียงพวกนี้นะครับ ดูนะครับนักเรียนเวลานักเรียนเขียนเส้นเอียงพวกนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องเส้นมันต่ำลงจริงระยะจุดพวกนี้มันต่ำลงต่ำลงต่ำลงหมายถึงว่าตอนเขียนฝั่งขวาเนาะนะครับ มันต่ำลงจริงแต่นักเรียนไม่ต้องขยับไม้ทีลงนะครับ ดูนะครับไม้ทีเราอยู่กลางๆอยู่แล้วอยู่ต่ำๆพอประมาณอยู่แล้วนะครับนะแต่เวลาเราเขียนเนี่ยนะครับเราไม่ต้องถอยไม้ทีลงมาเรื่อยๆแบบนี้ให้เราขยับเจ้าฉากปรับมุมออกไปเรื่อยๆเห็นไหมครับมันเส้นที่เราเขียนมันจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ นะครับเหมือนกันนะครับพอมาเป็นเส้นข้างล่างนะครับพอเป็นเส้นข้างล่างนะครับนี่นะครับ ทำไงครับ นักเรียนค่อยๆขยับดันไม่ที่อยู่กับที่นะครับไม่ที่อยู่กับที่แต่ฉากปรับมุมเป็นตัวเคลื่อนนะครับนะเขียนมาให้เรียบร้อยแบบนี้เขียนมาให้ เต็มหน้าแบบนี้นี่คือ60นะครับแล้วอันสุดท้ายอันนี้จะไม่สอนนะครับจะไม่สอนแต่ต้องทำส่งนั่นคือ 30 เห็นไหมครับ ความเอียงใช่ไหมครับ ความเอียงมันจะเอียงกว่า อย่างนี้เราเรียกชัน อย่างนี้เราเรียกชัน ความชันกว่านะครับนะ อันนี้เราเรียกเอียง มันจะนอนเอียงกว่านะครับนะ เพราะฉะนั้น อัน 30 นี้เวลาตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตอนที่จะวัดเนี่ยนะครับ เริ่มจาก 60 เห็นไหมครับ เส้นล่าง 60 จะชันมากเลยนะครับนะ แล้วก็วัดนะครับ แล้วการถ่ายระยะ อันนี้ให้นักเรียนไปหาเทคนิคการถ่ายระยะเองว่า นักเรียนจะถ่ายระยะฝั่งนี้ยังไงนะครับ แล้วก็ลองทำมาส่งครูนะครับ สรุปนะครับงานนะครับ มีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับนะ 4 ชิ้น คืออันที่ 1 ตั้งนอนอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับ อันที่ 2 45 นะครับ 2 ด้านนะครับ ซ้ายขวานะครับ อันที่ 3 60 นะครับ 60 ซ้ายขวา อันที่ 4 อันสุดท้ายคือ 30 30 นะครับนะ4 ชิ้นนะครับนะ ในชุดแรกนี้สั่ง 4 ชิ้นก่อนนะครับ เดี๋ยว งานครั้งที่ 4 นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปไปอีกนะครับนะว่าให้ทำยังไงนะครับ แล้วก็ให้ส่งงานพร้อมกัน ก็คืออย่างที่คุยกันนะครับ วันนี้วันที่ 30 นะครับ ก็นับไปอีก 7 วันนะครับ ส่งงานทั้งหมดก็ 8 ชิ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเค นักเรียนงานมันไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่ามันดูฟังดูแล้วมันดูเยอะนะครับ นักเรียนทำแค่วันละแผ่นนะครับนะทำวันละแผ่นนะ วันสุดท้ายทำ2แผ่น วันแรกทำ2แผ่น วันสุดท้ายทำ2แผ่น ช่วงกลางทำวันละแผ่นจบนะครับ แค่นั้นเองนะ ยิ่งทำมาก จะได้เก่งเร็วๆนะครับ เวลามาเจอกันจะได้ทำได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมา ปรับนู่นปรับนี่หรือปรับก็ปรับนิดเดียว โอเคนะครับ สู้ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ